สวัสดีครับ วันนี้ เครื่องไฟวินัยบริการครับ สระบุรี วันนี้ลงงาน งานแต่งนะครับ วันนี้กำลังเทสระบบ ปึ๊บ กลางทุ่งนาเลยครับ ทีมงานวินัยบริการสระบุรีครับ เทสระบบ จ่ายกระแสโดย เอ็น อี ที Power ไฟนิ่ง ๆ เลยครับ วันนี้วันที่ หก มีนา งานเริ่มกินเลี้ยงวันที่ เก้า นะครับ วันนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อย เนื่องจากว่ามีงานชนกัน โอเคนะครับ